ค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บ รู้สึกเหมือนเวลายังไม่ทันจะเริ่มเลยอะค่ะ แต่เรากลับโดนไล่ตามซะแล้ว ต้องรีบๆวิ่งวุ่นไปหมดเลย จนแบบหมดวันไปแบบงงๆ เหมือนเวลาหายไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราพวกเดียวกันเลยค่ะ แต่มันมีแนวคิดหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือเรื่องการตื่นเช้า ซึ่งจากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นเลยนะคะ ที่เราไปรวบรวมมาเนี่ย พบว่ามันไม่ใช่แค่การได้เวลาเพิ่มเฉย ๆ นะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนคุณภาพของเวลาไปเลยจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ จากหลายแหล่งข้อมูลเลยทั้งบทความ งานวิจัยหรือแม้แต่เนื้อหาจากหนังสือดัง ๆ นะคะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ เราจะมาดูกันว่าไอเดียเรื่องการตื่นเช้านี่มันมีพลังยังไงนะ มีประโยชน์อะไรที่มันจับต้องได้จริง ๆ บ้าง แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะลองทำดูบ้างเนี่ย มีเทคนิคมีแนวทางอะไรที่พอจะเอาไปปรับใช้ได้จริงไหม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกไปด้วยใจเลยค่ะว่า การปรับเวลาตื่นให้เช้าขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย มันจะช่วยปลดล็อกศักยภาพ หรือว่าสร้างสมดุลเติมพลังให้ชีวิตได้จริงหรือเปล่า ลองมาดูกันค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญเลยดีกว่าทำไมการตื่นเช้าถึงสร้างความแตกต่างได้ค่ะ
จากข้อมูลที่เราเจอมานะครับ มีประเด็นหนึ่งที่แบบสะดุดใจมาก เขาบอกว่าการตื่นเช้ามันเหมือนเราได้มอบอำนาจในการควบคุมวันให้กับตัวเองเลย คือแทนที่เราจะถูกสถานการณ์ หรือตารางงานของคนอื่นลากไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยเนี่ย มันคือการเปลี่ยนโหมดจากที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับ ให้กลายเป็นเชิงรุกตั้งแต่วินาทีแรกของวันเลยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือมันชี้ให้เห็นแก่นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ ถ้าเรามองในเชิงประโยชน์ที่จับต้องได้เนี่ย ข้อมูลต่างๆ ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ชัดเจนเลย อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดๆนะครับ คือเวลาที่เพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพ ต้องย้ำนะครับว่ามีคุณภาพไม่ใช่แค่ชั่วโมงที่เพิ่มมาเฉยๆ
ค่ะค่ะ
แต่มันคือช่วงเวลาทองจริง ๆ ครับ เพราะส่วนใหญ่นะ ตอนเช้าๆ มันจะสงบกว่าช่วงอื่นของวัน คือมันจะไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีอีเมลเร่งด่วนเข้ามา เหมาะมากๆเลยครับกับการใช้เวลาคิด วางแผน หรือว่าจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำในวันนั้น และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการมีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ดูแลตัวเองจริง ๆ ก่อนที่โลกภายนอก หรือภารกิจต่างๆ จะถาโถมเข้ามา
คำว่าเวลาที่มีคุณภาพนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่มีเวลามากขึ้นเฉยๆ เนาะ แต่มันเป็นเวลาที่เราได้ใช้มันอย่างมีความหมายจริง ๆ ซึ่งมันต่างจากการมีเวลาว่างตอนดึก ๆ ที่แบบ บางทีเราก็เหนื่อยล้าไปแล้วทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็นำไปสู่ประโยชน์ข้อถัดไปเลยนะ คือการเพิ่มประสิทธิภาพและสมาธิ ข้อมูลหลายชิ้นเลยครับ ชี้ไปในทางเดียวกันว่า สมองเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยจะปลอดโปร่ง มีสมาธิดีกว่าช่วงอื่น ๆ มีการอ้างอิงถึงสภาวะที่เรียกว่า Alpha State ด้วยนะครับ
Alpha State
ครับ มันเป็นคลื่นสมองที่อยู่ในช่วงที่เราผ่อนคลาย แต่ว่ายังตื่นตัวอยู่ คล้ายๆ กับตอนเรานั่งใจลอย หรือทำสมาธิเบาๆนะครับ สภาวะแบบนี้แหละครับ ที่งานวิจัยบางชิ้นเขาบอกว่ามันช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การเชื่อมโยงไอเดียใหม่ๆ ได้ดีกว่าตอนที่สมองเราเคร่งเครียดหรือว่าล้าไปแล้ว แล้วความเงียบสงบของช่วงเช้า ก็ยิ่งส่งเสริมให้เราจดจ่อกับงานยากๆ ที่ต้องใช้สมาธิได้นานขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ลดโอกาสผิดพลาดได้ด้วย
อ๋อ Alpha State นี่น่าสนใจจังค่ะ คือไม่ใช่แค่ตื่นเฉยๆ แต่ตื่นมาพร้อมกับสมองที่อยู่ในโหมดที่พร้อมทำงานสร้างสรรค์ได้ดีกว่าเดิมด้วย แล้วสภาวะแบบนี้มันอยู่กับเรานานแค่ไหนคะ หรือว่าเป็นแค่ช่วงสั้นๆ หลังตื่นนอน
จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ ดูเหมือนว่าสภาวะนี้จะเด่นชัดที่สุดในช่วงเช้าหลังตื่นนอนใหม่ ๆ เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเริ่มต้นวันอย่างสงบสงบนะ ไม่กระโชกโฮกฮาก หรือว่ารับข้อมูลที่มันกระตุ้นมากๆเข้ามาทันที การสร้างกิจวัตรยามเช้าที่ผ่อนคลายเนี่ยจะช่วยยืดช่วงเวลานี้ออกไปได้
อืม
แต่แน่นอนครับว่ามันก็ไม่ได้อยู่ตลอดทั้งวัน พอเราเริ่มทำงานจริงจังหรือเจอเรื่องเครียดๆคลื่นสมองก็จะเปลี่ยนไป แต่การได้เริ่มต้นวันด้วยสภาวะนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโมเมนตัมที่ดีมากๆแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการสตาร์ทเครื่องสมองด้วยโหมดที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เลยเนอะ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพ เรื่องงานแล้วเนี่ย ประโยชน์ด้านอื่นล่ะคะ มีอีกไหม
มีแน่นอนครับ การตื่นเช้ายังส่งเสริมสุขภาพกายและใจอย่างชัดเจนเลย ในแง่ของจิตใจนะครับ บรรยากาศที่สงบสงบตอนเช้าตรู่เนี่ย มันช่วยลดความรู้สึกเร่งรีบ ลดความกดดันได้ดีมาก มีข้อมูลที่เชื่อมโยงด้วยนะครับว่า อาจจะช่วยลดระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด
อ๋อ ฮอร์โมนความเครียด
ใช่ครับ ที่มันมักจะสูงขึ้นเวลาเราตื่นมาแล้วต้องรีบเผชิญกับความวุ่นวายทันที การเริ่มต้นวันอย่างสงบเนี่ยจึงเหมือนเป็นการปรับจูนอารมณ์ให้สมดุลตั้งแต่ต้นวันเลยครับ ส่วนในแง่สุขภาพกาย การมีเวลาเพิ่มขึ้น มันก็เปิดโอกาสให้เราทำกิจกรรมที่ดีต่อร่างกายได้มากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ การได้กินอาหารเช้าที่มีประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่คว้าอะไรก็ได้ที่เร็วที่สุด หรือแม้กระทั่งแค่การได้ดื่มน้ำเปล่าเพียงพอ ซึ่งหลายคนมักจะละเลยไปในตอนเช้าที่เร่งรีบมากๆ
ฟังดูเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจ เหมือนได้ดูแลตัวเองแบบองค์รวมมากขึ้นเลยค่ะ
ใช่ครับ และมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือการตื่นเช้าช่วยสร้างพื้นที่ส่วนตัวหรือ personal space ให้เราได้ คือในยุคที่ทุกคนเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้นะครับ การหาเวลาที่เป็นของเราจริง ๆ เนี่ยมันยากขึ้นเรื่อย ๆ เลย
จริงค่ะ
ช่วงเช้าตรู่ก่อนที่ไลน์จะเด้ง อีเมลจะเข้า หรือคนในบ้านจะตื่นเนี่ย มันอาจจะเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาที หรืออาจจะ1ชั่วโมง แต่มันคือเวลาที่เราจะได้อยู่กับความคิด ความรู้สึกของตัวเองแบบเต็มที่เลย
อืม
เหมาะมากครับกับการทำกิจกรรมที่มันเติมพลังใจ เช่น เขียนบันทึกสั้นๆ อ่านหนังสือดีๆ นั่งสมาธิ หรือแค่ดื่มกาแฟเงียบๆ โดยไม่มีใครรบกวน ซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญต่อสุขภาพจิตในระยะยาวมากๆเลยนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนได้สร้างเกราะป้องกันทางใจเล็ก ๆ ให้ตัวเอง ก่อนออกไปเจอโลกภายนอกเลยนะคะ พอพูดถึงประโยชน์เหล่านี้แล้ว ก็นึกถึงตัวอย่างที่ข้อมูลเรามีเลยค่ะ อย่างพวกคนดังที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เช่นริชาร์ดแบรนสัน ทิมคุก หรือบ๊อบไอเกอร์ ที่ต่างก็ขึ้นชื่อเรื่องการตื่นเช้ากันทั้งนั้นเลย มันยิ่งตอกย้ำนะคะว่า การใช้เวลาช่วงเช้านี้อย่างมีกลยุทธ์เนี่ย มันน่าจะส่งผลจริง ๆ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับ แม้ว่าแน่นอนว่าความสำเร็จของพวกเขาก็มาจากหลายปัจจัยมากๆนะครับ แต่นิสัยการตื่นเช้าและการใช้เวลานั้นอย่างมีเป้าหมายเนี่ย ก็ดูจะเป็นองค์ประกอบร่วมที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ทีนี้พอเราเห็นแล้วนะคะว่าการตื่นเช้ามันมีประโยชน์มากมายเลยคำถามต่อมาที่น่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนก็คือ แล้วตื่นมาทำอะไรดีล่ะ แค่ลืมตาตื่นเฉย ๆ มันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าคะ เห็นมีคำว่า purposeful early rising ด้วย คือการตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมาย
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ตื่นเช้าอย่างเดียวอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ถ้าเราแค่ตื่นมา และก็นั่งไถมือถือเหมือนเดิม การตื่นเช้าจะทรงพลังก็ต่อเมื่อ เราใช้เวลานั้นอย่างมีเป้าหมายครับ จากข้อมูลที่เรามีนะครับ มีเทคนิคที่น่าสนใจหลายอย่างเลย ที่จะช่วยเปลี่ยนการตื่นเช้าธรรมดาธรรมดาให้เป็นการเริ่มต้นวันที่ยอดเยี่ยมได้ อันแรกที่น่าลองเลยนะครับคือ ค้นหาเหตุผลของการตื่น หรือ find your why ของตัวเองให้เจอ ก่อนนอนลองใช้เวลาสักนาที 2 นาที ถามตัวเองง่าย ๆ เลยครับว่า พรุ่งนี้เช้าฉันอยากตื่นมาเพื่ออะไร
อืม อืม
ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ อาจจะแค่เพื่อได้ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อได้อ่านหนังสือที่ชอบสักบทหนึ่ง เพื่อเตรียมอาหารเช้าดีๆ ให้ตัวเอง หรือครอบครัว หรือเพื่อขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วลองเขียนคำตอบสั้นๆ ไว้ การมีเป้าหมายชัดเจนแบบนี้ มันเหมือนเป็นการตั้งเข็มทิศให้จิตใต้สำนึกเรานะครับ ช่วยให้การลุกจากเตียงในตอนเช้ามันง่ายขึ้นจริง ๆ
เหมือนการให้งานแรกกับตัวเองตั้งแต่ก่อนนอนเลยนะคะ เป็นงานที่มีความหมายด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เทคนิคต่อมาที่น่าสนใจคือ ปกป้อง 10 นาทีแรกอันศักดิ์สิทธิ์ของเราครับ ข้อมูลหลายแหล่งเน้นย้ำเรื่องนี้มากๆเลยครับว่า หลังตื่นนอนพยายามอย่างยิ่งเลยนะ ที่จะไม่คว้ามือถือมาเช็คทันที
โห ยากเลยค่ะอันนี้
ลองดูครับ ลองให้เวลา 10 นาทีแรกเป็นช่วงเวลาปลอดหน้าจอ อยู่กับตัวเอง หายใจลึกๆ สัก 3-4 ครั้ง มองออกไปนอกหน้าต่าง รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย อาจจะลองระลึกถึงสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัว แล้วก็ตั้งเจตนา intention ง่ายๆสำหรับวันนั้น
ตั้งเจตนา
ครับ เช่น วันนี้จะฟังมากกว่าพูด วันนี้จะใจดีกับตัวเอง อะไรแบบนี้ การเริ่มต้นแบบนี้ช่วยให้เราตั้งหลักได้ดีมากๆครับ ก่อนจะกระโชนเข้าสู่ความวุ่นวายของวัน
แค่ 10 นาทีเอง แต่ฟังดูทรงพลังมากเลยนะคะ เพราะปกติหลายคนน่าจะคว้ามือถือก่อนลืมตาด้วยซ้ำจริง ๆ การฝึกอยู่กับตัวเองก่อนเนี่ย น่าจะเปลี่ยนโทนของวันไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นก็ค่อยเริ่มต้นด้วยกิจวัตรยามเช้าที่มีคุณค่า meaningful morning routine ไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือใช้เวลานานเลยนะครับ เลือกสิ่งที่เรารู้สึกว่าใช่สำหรับเราจริง ๆ อาจจะแค่ดื่มน้ำเปล่าแก้วใหญ่ ๆ ยืดเส้นยืดสายง่าย ๆ สัก 5 นาที ฟังเพลงบรรเลงเบาๆ อ่านบทความสั้นๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือเขียนสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในวันนั้นสัก 1-3 อย่างลงสมุด การมีกิจวัตรที่แน่นอนแบบนี้มันช่วยลดการใช้พลังงานสมองในการตัดสินใจตอนเช้า แล้วก็สร้างความรู้สึกมั่นคงให้เราได้ด้วยครับ
เน้นความเรียบง่ายแล้วก็มีความหมายกับตัวเองเป็นหลักสินะคะ ไม่ต้องพยายามทำตามคนอื่นเป๊ะ
ถูกต้องครับ และสำหรับคนที่กำลังต่อสู้กับการกดปุ่ม snooze หรือว่าการลุกจากเตียงยากๆนะครับ มีเทคนิคที่เรียกว่ากฎ 5 วินาที
ๆ5 วินาที
ใช่ครับ จริง ๆ แนวคิดนี้ถูกพูดถึงโดยคุณเมลโรบินส์นะครับ แต่ก็นำมาปรับใช้กับการตื่นเช้าได้ดีเหมือนกัน ไอเดียคือ ทันทีที่นาฬิกาปลุกดัง หรือเรารู้สึกตัวตื่น ให้นับถอยหลังในใจเลยครับ 5 4 3 2 1 แล้วพุ่งตัวเองออกจากเตียงทันที
พุ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องหาเหตุผล การลงมือทำทันทีก่อนที่สมองจะเริ่มหาข้ออ้างเนี่ย มันช่วยตัดวงจรความขี้เกียจได้ดีมาก แล้วก็สร้างแรงส่งหรือโมเมนตัมให้เราไปทำกิจกรรมต่อไปได้ง่ายขึ้นครับ
5 วินาที ฟังดูท้าทายมาก แต่ก็น่าลองนะคะ เหมือนเป็นการชิงลงมือก่อนที่ความคิดขี้เกียจจะตามทันเลย
ใช่ครับ มันคือการเอาชนะแรงเฉื่อยเริ่มต้นให้ได้ และสุดท้ายนะครับ อีกเทคนิคที่ช่วยเสริมกำลังใจได้ดีคือ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ทุกครั้งที่เราทำตามเป้าหมายการตื่นเช้าได้ หรือทำกิจวัตรยามเช้าสำเร็จ ลองชื่นชมตัวเองดู
อืม
อาจจะแค่พูดในใจว่าเยี่ยมมาก หรือถ้าทำต่อเนื่องได้ครบสัปดาห์ อาจจะให้รางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มีความหมายกับตัวเอง เช่น ซื้อกาแฟร้านโปรดให้ตัวเอง หรือซื้อต้นไม้เล็ก ๆ มาวางที่โต๊ะทำงาน การให้กำลังใจตัวเองแบบนี้สำคัญมากนะครับในการสร้างนิสัยใหม่
ชอบแนวคิดเรื่องการให้รางวัลตัวเองนี่จังเลยค่ะ มันทำให้การสร้างนิสัยดูเป็นเรื่องที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เทคนิคเหล่านี้ฟังดูดีแล้วก็ทำตามได้จริงด้วยค่ะ แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะอยากได้โครงสร้างที่มันชัดเจนกว่านี้หน่อย มีกรอบความคิดหรือ framework ที่เป็นที่นิยมมาก ๆ ในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีครับ จากข้อมูลที่เราศึกษามามี 2 frameworks ที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก ๆ และน่าสนใจมากครับ มาจากหนังสือดัง 2 เล่มเลย คือ The 5 a.m. Club ของคุณโรบินชามาและ The Miracle Morning ของคุณ Hal Elrod ครับ
อ๋อ เคยได้ยินชื่อทั้งสองเล่มเลยค่ะ
ครับผม เริ่มจากกฎ 20 20 20 จาก The 5 a.m. Club ก่อนนะครับ แนวคิดนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ คือแบ่งเวลา 1 ชั่วโมงแรกของวัน ซึ่งชามาเรียกว่า ชั่วโมงแห่งชัยชนะ Victory Hour ปกติก็คือ 5 ถึง 6 โมงเช้านะครับ ออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนละ 20 นาที
20 20 20
ใช่ครับ 20 นาทีแรก move เคลื่อนไหว เน้นการออกกำลังกายที่ทำให้เหงื่อออก หัวใจเต้นเร็วหน่อย เช่นวิ่ง กระโดดเชือก หรือ HIIT เพื่อปลุกร่างกายและสมอง ลดความเฉื่อยชาครับ
อืม กระตุ้นร่างกายก่อนเลย
ครับ 20 นาทีต่อมา reflect ใคร่ครวญ อันนี้คือช่วงเวลาของการทบทวนตัวเอง อาจจะผ่านการเขียนบันทึก journaling การทำสมาธิ meditation หรือการฝึก affirmation คือการตอกย้ำความคิดเชิงบวก เพื่อตั้งหลักทางความคิดและจิตใจครับ
ค่ะ
และ 20 นาทีสุดท้าย grow เติบโต คือการใช้เวลาเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ความรู้ ทบทวนเป้าหมาย หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เราสนใจ
โอ้โครงสร้างชัดเจนมากเลยค่ะ 20 20 20 move reflect grow ดูครอบคลุมการพัฒนาทั้งร่างกาย move จิตใจ reflect แล้วก็สติปัญญา grow เลยนะคะ แต่ก็แอบรู้สึกว่าต้องมีวินัยสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ แนวทางนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็มีเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองค่อนข้างสูง ส่วนอีกแนวทางหนึ่งที่อาจจะยืดหยุ่นกว่านะครับ คือ SAVERS Method จาก The Miracle Morning ของคุณ Hal Elrod
SAVERS.
ใช่ครับ อันนี้จะไม่ได้กำหนดเวลาเป๊ะๆ แต่เสนอเป็น 6 กิจกรรมหลักที่ควรทำในช่วงเช้า ซึ่งตัวย่อ SAVERS ก็มาจากกิจกรรมเหล่านี้เลยครับ S คือ silence การเริ่มต้นวันด้วยความเงียบสงบ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ สวดมนต์ ฝึกหายใจ หรือแค่การนั่งเงียบๆ รับรู้ปัจจุบันขณะ
อืม ความเงียบ
ครับ A คือ affirmations การกล่าวคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง เกี่ยวกับเป้าหมาย ศักยภาพ หรือสิ่งดีๆ ที่เราต้องการสร้างในชีวิต
ค่ะ
V คือ visualization การจินตนาการถึงภาพความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่เราต้องการให้มันชัดเจนและมีชีวิตชีวามากๆครับ
นึกภาพความสำเร็จ
ใช่ครับ E คือ exercise การออกกำลังกาย ไม่ว่าจะหนักหรือเบา เพื่อกระตุ้นพลังงานให้ร่างกาย R คือ reading การอ่านอะไรก็ได้ครับ ที่ให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจ หรือพัฒนาตัวเอง แม้จะแค่วันละหน้าสองหน้าก็ยังดี
อ่านหนังสือ
และสุดท้าย S คือ scribing การเขียนครับ อาจจะเป็นการจดบันทึกประจำวัน วางแผนวัน เขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ หรือระบายความคิดออกมาก็ได้
Scribing คือการเขียนนี่เอง SAVERS นี่ดูกิจกรรมหลากหลายดีจังเลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะเลือกทำได้ตามความสะดวกไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับ หรือต้องทำครบทุกวันก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดเด่นของ Savers คือความยืดหยุ่นเลยครับ เราอาจจะเลือกทำแค่ 3-4 อย่างที่รู้สึกว่าสำคัญกับเราในวันนั้น หรืออาจจะใช้เวลาแค่ 1-2 นาทีกับแต่ละกิจกรรมก็ได้ ไม่ผิดเลย หัวใจสำคัญคือการผสมผสานกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเช้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามครับ
ไม่ว่าจะเป็น 2020 20 หรือ Savers นะคะ ดิฉันว่าประเด็นสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำเหมือนกันก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็การปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองใช่ไหมคะ คือไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆจนกดดันตัวเอง ถ้ามีเวลาน้อยอาจจะลอง 10 10 10 หรือเลือก Savers มาแค่ 2-3 อย่างที่โดนใจจริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นสร้างนิสัยที่ดี แล้วก็ดึงเวลาช่วงเช้ากลับมาเป็นของเราจริง ๆ แทนที่จะเสียไปกับการเลื่อนหน้าจอไปเรื่อย ๆ อย่างไร้จุดหมาย
ใช่เลยครับ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนะครับ การเริ่มต้นเล็กๆ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยย่อมดีกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่โต แล้วก็ล้มเลิกไปกลางคัน และต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การทำตามสูตรสำเร็จเป๊ะๆนะครับ แต่คือการใช้เวลาช่วงเช้า เพื่อเติมพลังให้ตัวเองในแบบที่เหมาะสมกับเราที่สุด
ค่ะ พอได้สำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วล่ะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่าการตื่นเช้ามันเป็นมากกว่าแค่การปรับนาฬิกาชีวิตจริง ๆ แต่มันคือเครื่องมืออันทรงพลัง ที่ช่วยให้เราได้จัดลำดับความสำคัญในชีวิต บริหารจัดการเวลาและความคิดได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการได้กลับมาดูแลสุขภาพกายและใจอย่างแท้จริง ในโลกที่แบบเรียกร้องความสนใจจากเราตลอดเวลาเลย
มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลที่เราเจอมานะครับ ประโยคนึงบอกว่าการตื่นเช้าไม่ใช่การสูญเสียเวลานอน แต่เป็นการลงทุนเพื่อได้เวลาที่มีคุณภาพกลับคืนมา
โห ชอบจังค่ะ ลงทุนเพื่อเวลาคุณภาพ
ครับ และอีกประโยคที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยคือ คนที่ตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมาย คือคนที่กำลังเลือกที่จะออกแบบชีวิตด้วยตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์รอบข้างเป็นผู้ออกแบบให้ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นแค่ผู้ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ มาเป็นผู้สร้างสรรค์เส้นทางของตัวเองในแต่ละวันเลยครับ
โอ้คมคายมากเลยค่ะ ลงทุนเพื่อเวลาคุณภาพกับออกแบบชีวิตด้วยตัวเอง ฟังแล้วรู้สึกมีพลังแล้วก็มีความหวังขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ อยากจะลองฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกับสัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง ที่เป็นของเราจริง ๆ แบบเงียบๆ สงบๆ เลยเนี่ย จะนำเวลานั้นไปใช้ทำอะไรที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่มีความหมายให้กับตัวเองได้บ้างคะ หรือถ้าจะลองเริ่มต้นชั่วโมงแห่งชัยชนะ ในแบบฉบับของตัวเองดูสักครั้งเนี่ย กิจกรรมแรกที่จะลองทำคืออะไร ลองนำไอเดียเหล่านี้ไปสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้กับตัวเองดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ